ไอ้หยาอร่อยทุกคนชื่อร้านน่ารักไหม นี่ฮะทุกคนบรรยากาศนะฮะในซอยสุขุมวิท 23 ซอยประสานมิตร ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าอโศกค่ะทุกคนร้านน่ารักมากนะฮะเมนูอลังปังๆมากๆเลย น่ารักมาก นี่ค่ะทุกคนจ๋า ข้าวหมูแดงนะฮะ เกี๊ยวค่ะเกี๊ยวหมูแดงน่าทานมากทุกคนจะเอาอะไรก่อนดีจ๊ะ เดี๋ยวขอกินข้าวหมูแดงก่อนได้ไหมฮะทุกคน อืมอร่อยมาก อืม อันนี้จะเป็นซอส ซีอิ๊วดำกับพริกน้ำส้มเราเทได้เลยค่ะทุกคน มีเป็นขวดให้เราเลยนะฮะ อืม อืมอร่อยมาก คือที่นี่ก็จะอร่อยไม่ต้องปรุงมีชาติต่างชาติจีนมาเยอะอยู่นะทุกคน จีน เอเชียนอาหารเนี่ยค่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงพูด speak ภาษาจีนกันค่ะ อืม อร่อยมาก อร่อยสมชื่อไอ้หยาอร่อยทุกคน อืมอร่อยมาก อืมอร่อยมากทุกคน อืมแต่นี่แบบผสมไงฮะ หมูแดงหมูกรอบ อร่อยมาก อืม อืม สุดยอดครับทุกคน ใครมางานวัดนะฮะเขาจะมีงานวัดที่ Terminal 21 เดินมาตรงนี้ได้เลยค่ะซอย 23มาหาของอร่อยแบบนี้ ชื่อร้านไอ้หยาอร่อยค่ะทุกคน อืม อืมอร่อยมาก อร่อยมากทุกคน อืมอร่อยอะ อืม นี่ค่ะใครชอบเปรี้ยวๆหน่อยๆนะ ใส่เข้าไปยิ่งอร่อยใหญ่เลย แต่มัน กุนเชียงคุณภาพดีมาก อืม ที่นี่มีเก๊กฮวยด้วยทุกคน กระจงกระเจี๊ยบน้ำบ๊วยมีหมดค่ะทุกคนจ๋า อร่อยมากเก๊กฮวยเขาแบบ จริงๆเก๊กฮวยนี่มันอร่อยไปทุกที่เนาะต้องวัดกันที่น้ำกระเจี๊ยบค่ะเพราะบางเจ้าทำน้ำกระเจี๊ยบไม่อร่อยก็มีนะ แต่ที่นี่เนี่ยเขาอร่อยทุกอย่างอยู่แล้วแหละฝีมือของ ร้านก็เสิร์ฟแต่ของดีๆอร่อยค่ะ อืม น่ะ เลี้ยวขวาเข้าไป จะเป็น Bodega hostel ฝรั่งหล่อๆมาพักเยอะมาก จากบราซิลจากสเปนค่ะ มันก็เดินออกมากินไอ้หยาอร่อยกันเลยทุกคน ซอยนี้จะคึกคักมากยิ่งกลางคืนนะ เดี๋ยววันที่8ถึง17นะฮะจะมีงานวัดไง ตรง Terminal 21 มี ละครลิงมินิคอนเสิร์ตมีไลอัน นะฮะดวลไมค์ทองคำอะไรของเขาอะก็จะมาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ด้วย